คนใช้บ้านเจ้าพระยาคนไทยคนแรกๆ ที่ได้ถอนฟันด้วยวิทยาการตะวันตก การถอนฟันด้วยวิทยาการตะวันตกเข้าสู่สยามเป็นครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่ 3 ถูกนำมาเข้ามาโดยพวกมิชชันนารีและคนใช้บ้านเจ้าพระยา อาจเป็นคนไทยคนแรกๆ ที่ได้ถอนฟันด้วยวิทยาการตะวันตก ในประชุมพงศาวดารเล่ม 18 จดหมายเหตุเรื่องมิชชันนารีอเมริกันเข้ามาประเทศสยาม ระบุว่าเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน ปี 2380 เจ้าพระยาพระคลัง ดิศ บุนนาค อยากจะให้พวกมิชชันนารีตรวจฟันของท่าน ซึ่งโยกอยู่ซี่หนึ่งปวดมาก ในวันรุ่งขึ้นพวกมิชชันนารีพร้อมด้วยเครื่องมือถอนฟันเดินทางมายังบ้านเจ้าพระยาพระคลัง แต่พอเจ้าพระยาพระคลังได้เห็นเครื่องมือถอนฟันเข้าก็ตกใจ ให้เรียกคนใช้คนหนึ่งซึ่งมีฟันโยกและปวดเหมือนกับท่าน เข้ามาให้พวกมิชชันนารีถอนฟันต่อหน้าท่าน เพื่อท่านจะดูว่ามีความเจ็บปวดและเลือดจะออกมาสักเพียงไร
เพิ่นเอาไปสวดยัดเป็นของ
มิชชันนารีถอนฟันให้คนใช้เสร็จสิ้นโดยไม่ทำให้เจ็บปวดแต่ประการใด แต่เมื่อเจ้าพระยาพระคลังเห็นคนใช้คนนั้นบ้วนโลหิตออกมาจากปากเพียงเล็กน้อยก็กลัว สั่งให้พวกมิชชันนารีนำเครื่องมือกลับไป และกล่าวว่าท่านไม่สามารถทนการถอนเช่นนั้นได้ เกรงว่าถ้าเลือดไม่หยุดก็จะต้องตายเป็นแน่ อย่างไรก็ตามมีความเป็นไปได้ว่าคนใช้บ้านเจ้าพระยาพระคลังอาจไม่ใช่คนไทยคนแรกที่ได้ถอนฟันด้วยวิทยาการตะวันตก สืบเนื่องจากพวกมิชชันนารีได้เปิดร้านขายยาในกรุงเทพมหานคร ได้รักษาคนไข้ไปแล้วกว่า 5,025 คนนับตั้งแต่เปิดร้านเมื่อปี 2378 แม้จะไม่ได้ระบุว่าได้รักษาโรคใดไปบ้าง แต่มีความเป็นไปได้ว่าหนึ่งในนั้นได้รับการรักษาโรคเกี่ยวกับฟันจากพวกมิชชันนารีแล้วเป็นแน่